ซีรีส์อุลตร้าแมนอาร์คก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์อุลตร้าประจำปีนี้ที่ผมประทับใจมากเลยล่ะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้สึกหลังดูแล้วก็ Review Ultraman Arc ตั้งแต่ตอนที่1ถึง25ล่ะนะครับ มาเริ่มจากหัวข้อไหนก่อนกันดีเนาะเอาเป็นว่า เรื่องของ story แล้วก็การดำเนินเรื่องราวกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ในตอนตัวใหญ่ของอุลตร้าแมนอาร์คก็จะจบเป็นตอนๆไปล่ะนะครับ แต่ก็จะมีตอนที่เล่าถึงเนื้อหาหลักอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่3ตอนที่ 14 15 แล้วก็ช่วงตอนอวสานเนาะที่จะเป็นการเล่าถึงปมหลักของเนื้อเรื่องล่ะนะตอนอื่นๆก็จะเป็นเนื้อหาประจำตอนไป แต่ก็มีความน่าสนใจแล้วก็นำเสนอออกมาได้ดีเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ 6 ที่เป็นเรื่องราวกับมนุษย์ดาวคาโคเนาะที่ติดอยู่บนโลกเพราะว่า K-day อะไรประมาณนี้ หรือว่าตอนที่ 10 ที่เป็นตอนที่เกี่ยวกับตัวละครเพื่อนของยูมะ แล้วก็การสื่อสารกับต่างดาวเนาะในส่วนของปมหลักของเนื้อเรื่องก็มีการบอกเล่าที่ชัดเจนนะว่าต้นของอุลตร้าแมนอาร์คหรือว่ารูเทียนเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็มีบทสรุปเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การวางปมที่เกิดขึ้น แล้วก็การแก้ปัญหาที่ ชัดเจนดีแล้วนะครับ ในส่วนของจุดด้อยก็มีอยู่บ้าง นั่นก็คือผมน่าจะเป็นช่วงของเวซ่า special เนาะที่จะมีการปูปมปัญหาของเวซ่าแล้วก็เฮลนารักมาผ่านตัวของซันจิวซึ่ง บูมา ซะเยอะ แล้วก็น่าสนใจแต่ว่ารูปร่างตัดจบเร็วไปหน่อยแล้วนะครับแบบว่าคิดว่า เฮลนารักน่าจะมี skill ที่ร้ายกาจกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้มีแค่อื่นแต่เดียวเลยแล้วเนาะ อ๋อใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอะไรนะ หุ่นอวกาศกีวัตใช่ เรื่องของกีวัตก็นอกจากเรื่องราวที่ดาวของกีวัตนี่ล่มสลายแล้วต้องเดินทางไปทั่วอวกาศแล้วเนี่ย แล้วจากนี้จะยังไงต่อนะเขาน่าจะเล่าเพิ่มต่ออีกหน่อยละนะ แล้วก็เรื่องของดาววันเกิดของ อาร์คหรือว่าดูเทียนเนี่ยน่าจะมีการนำเสนอต่อจากนี้แล้วนะครับว่าจะมีการแก้ปัญหายังไงล่ะเนาะคิดว่าถ้าไม่เป็นตอนพิเศษก็น่าจะเป็นใน Galaxy Fight ละมั้งก็หวังอย่างนั้นล่ะนะครับ ในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยตอนเห็นทีแรกก็ไม่รู้ว่าจะเท่หรือเปล่านะแต่ก็พอดูไปมาก็พอตามเรื่องไปก็ความเท่ก็จะค่อยมากขึ้นล่ะนะบวกกับชุดเกราะ แล้วก็ความสามารถก็ทำให้อุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยดูดีขึ้นไปอีกล่ะนะครับแต่ว่าก็นะถ้าดีไซน์ดูเท่มาตั้งแต่แรกก็จะดีกว่านี้ล่ะนะครับในส่วนของลีลาการต่อสู้ก็ออกมาดูดีเลยล่ะครับเป็นการใช้ธีมของเรื่องอย่างการจินตนาการได้เต็มที่มากเลยล่ะครับเหมือนว่าจะเน้นใช้ บาเรีย ดัดแปลงอะไรหลายอย่างมากกว่าการใช้อาวุธ เสริมที่เป็นกิมมิคของเรื่องล่ะนะแล้วก็การพลิกแพลงการต่อสู้โดยใช้จินตนาการเนี่ยก็ทำไว้ได้สวยจริงๆเลยล่ะครับในส่วนนี้ถือว่าเต็มที่มากเลยล่ะนะ ก็โดยภาพรวมของอุลตร้าแมนอาร์ก็เป็นซีรีส์ที่ดีล่ะนะครับในแง่ของเนื้อเรื่องแล้วก็ อุลตร้าแมนละนะแต่เหมือนว่ายอดขายของเรื่องจะไม่ค่อยดีตามละนะครับก็ไม่รู้ว่าซีรีส์น่าจะออกมายังไงบ้างละนะสำหรับอุลตร้าแมนโอเมก้านี่แหละนี่แหละนะครับอันนี้ก็ต้องรู้กันต่อไปละเนาะเอาละสำหรับความรู้สึกหลังดูอุลตร้าแมนอาร์ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับโดยรวมเป็นซีรีส์ที่ดีแล้วนะครับก็แต่ก็มีจุดที่ติอยู่บ้างละเนาะก็ตามเรื่องปกติทั่วไปละนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ละนะจากนี้ก็ต้องรอดูภาค movie อย่างอุลตร้าแมนอาร์ค The Movie ศึกตัดสินครั้งใหญ่อาร์คแห่งแสงและความมืดก็ในวันที่ถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะฉายแล้วล่ะนะในญี่ปุ่นแล้วนะครับส่วนในไทยก็กำลังรอเซอร์ไพรส์อยู่อย่างมีความหวังแล้วนะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชวัส